ทางหลีกเลี่ยงครับผม น้ำท่วมครับหลีกเลี่ยงน้ำท่วมครับผม นี่อยู่ตอนนี้อยู่อำเภอกู่แก้วครับผมกำลังจะไปอำเภอศรีธาตุครับ เพราะกลุ่มว่ามันทางมันขาดครับผมระหว่างเส้นทางลัดไปท่าแร่ บ้านท่าแงครับผมกุดจิกนี่ครับผม เส้นสะพานลำปาวเฮานี่แหละครับเส้นว่าเส้น สะพาน ไหลน้ำไหลลงไปลำปาวครับผม มารับชมกันเลยครับ โอ้ เฮ้ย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  โอ้ แล้ว รถไถก็บ่เกียดออก โอ้ใหญ่เว้ย เนื่องจากน้ำท่วมครับต้องขี่อ้อมครับพี่น้อง ขี่อ้อมไกลครับ โอ้ยอ้อมไกลเลยพี่น้อง40-50 โลครับผม ตอนนี้น้ำท่วมสะพานขาดสะพานกุมภาวาขาดหลายครับพี่น้อง บ้านทาแลครับบ้านท่าแง่ ทาลี่สีออครับ เส้นลัดไปแล้วครับผมศรีธาตุกุมภาวานี่ครับ ฝนมือแรงกันลงมาอีกอะเรียบร้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวตวนเขาพี่น้องแล้วครับเขากำลังสิ ม่านกำลังสิออกดอกออกกันครับผม เจอน้ำท่วม เรียบร้อยเลยครับผม ถนนหนทางกับพังเมิด ตอนนี้ขี่อ้อมนะครับพี่น้อง น้ำท่วม ขี่อ้อม40ประมาณ40-50 โลครับผม ขี่อ้อมครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปบ้าน ทาลีนะครับผม ทาลีแล้วก็สิกลับขึ้นมาอำเภอศรีธาตุครับเพราะทางมันขาดครับผมได้ขี่อ้อมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเป็นระยะระยะนะครับผมพี่น้อง เพื่อคันเข้าไปล่างมองเข้าไปในป่าในหยังนี่มันก็คลื่นบ่มีครับผม ต้องขอโทษขออภัยนะครับ คลื่นมันเข้าบ่ถึงครับเพราะ มันเป็น แถวผู้ไทยครับชนบทไทยครับ ยังหลงเหลืออยู่ครับผม อยู่ไกลจากในเมืองครับบ้านนอก โทรศัพท์ตัว คูหัน อันนี้ทางลัดเด้อครับ ทางลัดครับอยู่ในป่าในดงเลยครับผมพี่น้อง ทางลัด หลังกลางหมู่บ้านเลยครับ สิไปซอดบ้านนั้นท่าสีไข่ครับ ท่าสีไข่แล้วก็สิไปบ้าน ห้วยเพิง บ้านห้วยเพิงแล้วก็จะไปบ้านท่าแร่ครับที่ว่าน้ำท่วมสะพานขาดครับ สิไปลงของให้ลูกค้าอยู่บ้านนั่นแหละครับ ลูกค้าโทรสั่งของครับผม โอ้อย่าว่าขาดเด้อทางก็ได้ ทางขาดนี่อ้อมรอบสองอีก เสียเวลาค่ำพอดีเลย อันนี้เป็นทางลัดเด้อครับพี่น้อง ทางลัด ไปส่งของบ้านท่าแร่ครับ ท่าแร่ ท่าแร่น่าจะขึ้นอำเภอกุมภาวะครับผมท่าแร่ครับ เพราะมันอยู่ระหว่าง กุมภาวะกับอำเภอศรีธาตุครับท่าแร่ บ่แม่นท่าแร่ทางเขารบกันนี่ครับบ่แม่นนี่ทางเขมร โอ้มื้อนี้มีแดดออกนิดนึงครับพี่น้อง สงสัยน้ำก็สิ คิดว่าน้ำบ่ลดหรอกครับเพราะมันจะไหลจากทางอำเภอหนองหานมาสมทบ อำเภอกู่แก้วครับผม ก็น่าสิท่วมขึ้นอีกอยู่ครับ ประมาณวันสองวันนี่แหละครับ ถ้าฝนบ่ตกมาสมทบอีก ชมวิวป่ามันป่าอ้อยไปครับผมพี่น้อง นะครับ ด้านหน้าผมมันที่ภูเขาสูงๆครับมันจะเป็น อำเภอ หนองกรุงศรี ระหว่างจะไปหนองกรุงศรีกับกระนวนครับกระนวนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับผม อำเภอหนองกรุงศรี อำเภอกระนวน ขอนแก่นครับผมหนองกรุงศรีนี่ขึ้นกาฬสินธุ์บ่ครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับหนองกรุงศรี ก็เส้นไปสะพานเทพสุดาแล้วครับทางไปสะพานเทพสุดา สะพานที่ยาวที่สุดในแม่น้ำจืดครับ2 กิโล สะพานลำปาวเนี่ยก็ เป็นสะพานที่เมืองน้ำดำครับผมน้ำปลานี่ก็บ่คาวครับ เป็นน้ำที่มันน้ำไหลตลอดปลาเลยบ่คาวครับผม เป็นแหล่งของปลา ลงมาอยู่หันก็ น้ำมันไหลตลอดเลยเฮ็ดให้ปลาบ่คาวครับผม น่ากินครับ แม่น้ำลำปาว ลำปาว อำเภอสาสขันครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำ ช่วงนี้ก็ชมวิวไปก่อนนะครับพี่น้อง ชมวิวข้างป่าไปก่อนครับผมอันนี้ทางลัดนะครับ อันนี้ทางลัดครับผม เดี๋ยวด้านหน้าไปฮอดใกล้ๆไปฮอดนั่น บ้านท่าลีผมมีถ่ายเบิ่งนะครับอันเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้เบิ่งว่าน้ำมันท่วมฮอดไสครับผมแต่เห็นลูกค้าโทรมาว่า ท่วมหนักครับ ท่วมทางขาดท่วมฮอดวัด เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งครับผมว่าท่วมอีหลีบ่ครับ ทางลัดพี่น้อง40 โลครับ ประมาณ40 โลครับผม ทางลัดพอทางมันขาดผมก็ได้ ถ้าแม่นทางบ่ขาดก็ หาฮอดแล้วครับ มันได้อ้อมนะครับอ้อมเข้า ทางอำเภอศรีธาตุครับ พอกุมภาวะก็ไปบ่ได้กุมภาวะก็ทางขาด ทางขาดครับกุมภาวาปีเฮานี่ครับ ทางขาด ต้องอ้อมเข้าอำเภอศรีธาตุครับ 40-50 โลนะครับ ลัด น้ำปลาน้ำดงล่ะพี่น้องเอ้ยครับ มาส่งของหาเงินครับพี่น้อง บ่ออกก็บ่ได้ ฝนตกก็ได้มาน้ำท่วมก็ได้มาพี่น้อง ต้องหาทางเอาเงิน พี่น้อง FC รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาให้ได้ครับผมว่าน้ำท่วมบ่ครับอันนี้ อยู่ทางจังหวัดอุดร กาฬสินธุ์นี่ขอนแก่นก็ ท่วมอยู่ครับผมก็ค่อนข้างสิหนักอยู่ดีครับปีนี้ ค่อนข้างสิหนักอยู่ครับฝนปีนี้ครับผม ครับ ทางลัดเส้นนี้ก็ โดนๆครับสิมีรถสวนทางมาครับผม แต่ผมขี่ลงมาก็เพิ่งเห็นสวนทางคันหนึ่งนี่ครับ มันเป็นทางเปลี่ยวครับผม ขันบ่อีหลีเติบก็บ่กล้ามาครับเพราะมันอันตราย ทางเปลี่ยวครับเกิดมี ปล้นกันชิงทรัพย์กันก็อันตรายครับผมเพราะเฮากับ มาส่งของ สองคนครับอันตราย ครับ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะพี่น้องมีป่า เป็นระยะระยะครับผม กลางคืนนี่โอ้บ่ได้มากอันตรายแล้วครับกลางคืนนะครับ โอ้สาวผู้ไทยพี่น้อง สาวผู้ไทยอันนี้กำลังจะเข้าเขตสาวผู้ไทยแล้วครับผม เพราะศรีธาตุระหว่างศรีธาตุ ขึ้นไปวังสามหมอกับซ้ำผู้ไทยแหละครับผม ผู้ใดมาเส้นนี้นี่เป็นอย่างนี้ห้ามจอดเด็ดขาดเลยพี่น้องอันตรายทางเปลี่ยว จอดไม่ได้ครับอันตราย ผู้ใดมาเส้นนี้ต้องเติมน้ำมันเต็มถังเลยครับอันตรายครับผม เติมน้ำมันเต็มถัง เพื่อความปลอดภัยครับพี่น้อง เหตุการณ์ก็บ่อยากเห็นเกิดครับ เกิดมาแล้วมันแก้คืนบ่ได้ครับพี่น้อง อันตราย ทุกอย่างต้องป้องกันไว้ก่อนครับ น้ำมันเต็มถัง นี่ครับผมด้านหน้าผมอีกกิโลนึงนี่ จะสิเข้าเส้นหลักครับผมระหว่าง ถ้าเลี้ยวขวากุมภาวา เลี้ยวซ้ายอำเภอศรีธาตุครับผม ผมจะเข้าไปส่งท่าแร่ก่อน เราจะกลับขึ้นมาเข้าศรีธาตุครับแล้วก็โค้ง ไปกุดจิก ขึ้นกระนวนครับ กระนวนแล้วก็ ขอน้องกรุงศรีครับข้ามสะพานเทพสุดา เมืองน้ำดำครับผมสะพานเทพสุดา สะพานที่ยาวที่สุด2 กิโลครับผม สะพานที่ยาวที่สุดน้ำจืดครับ เราก็จะขึ้นไปอำเภอสมเด็จครับผมพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้ก็สิไปพักอยู่พุ่นล่ะครับอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้มา2 วัน 1 คืนครับพี่น้องนอนคืนครับผม จากอุดร ไปจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไปส่งของครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านหน้าผมจะเป็นเส้นหลักเด้อพี่น้องเลี้ยวขวานี่กุมภาวาครับผม เลี้ยวซ้ายอำเภอศรีธาตุครับ ตรงไปนี่จะเป็นบ้านท่าแร่ ท่าแร่ ท่าลี่ท่าลี่สีอ่อครับผม มันก็เส้นลัดก็ได้เหมือนครับลัดเข้าศรีธาตุก็ได้ลัดเข้ากุมภาวาก็ได้ผมแต่ว่า ทางมันขาดครับผมก็เลยได้ขี่อ้อมครับผม มันเลยกลายเป็น ส่งไก่แน่ครับพี่น้องนี่ครับ ฮอดแล้วครับเส้นหลัก ด้านหน้าซ้ายมือก็จะเป็นร้านส่งของร้านขายของนะครับผม เดี๋ยว ลองให้ช่างจ้อยลงไปถามก่อนครับแป๊บหนึ่งครับผม ร้านนี้ก็ เป็นร้านค้าประจำครับ ก่อนจะเดินทางไปบ้านท่าแร่ครับผมพี่น้อง ช่างจ้อย สู้ฝีมือ มันๆ ครับ ด้านหน้าจะเป็น ห้วยเพิงครับพี่น้อง บ้านห้วยเพิงก็สิบ่ท่วมอยู่บ่ผมว่ามันสิท่วมหม้องอันสะพาน บ้านห้วยเพิงครับผม เพราะอันมันผมว่ามันเคยท่วมทุกปีนะครับแต่ว่าปีนี้ น่าจะท่วม คันท่าลี่ท่าแร่ท่วมนี่หม้องหันบ่เหลือครับผม บ้านห้วยเพิง ครับพี่น้องลงกันถามขายของแป๊บหนึ่งครับ พี่น้อง FC รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาให้เด้อครับผม หม่องใดน้ำท่วมทางขาด ผมก็สิได้หลีกเลี่ยงนะครับผม พอไปมันก็เสียเวลาครับผม ไปฮอดทางขาดน้ำท่วมสิก็ผ่านบ่ได้ มันเป็นรถใหญ่ครับ รถหกล้อ คันไปแล้วก็สัญจรไปเขาเจ้าก็สิว่าให้ผมว่าคันใหญ่ ขี่ไปก็น้ำมันนั่นไหลแฮงครับ เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าให้ คอมเมนต์บอกบ่าววังให้เด้อครับ ผมก็สิได้หลีกเลี่ยงหาทางที่ไปง่ายไปได้ครับผม หาทางที่ปลอดภัยไปง่ายครับ เพราะช่วงนี้น้ำท่วมถนนก็บ่กล้าเสี่ยงครับผม คันพลาดมาก็จบเลยครับผม เพราะเราเป็นรถคันใหญ่ครับ เนี่ยพี่น้อง ทุกมื้อก็เจริญไปหมดแล้วครับ รถเข้าถึงหมดแล้วครับผม แต่กี้นี่ทางไปมายากนะครับ เส้นนี้มันเป็นทางหินแห่ครับผม ทางนี้เจริญครับ เพิ่งเจริญได้ประมาณ 15 16 ปีครับผม ทางเส้นนี้เพิ่งเจริญได้ 15 16 ปีครับ แต่กี้นี่รถสัญจรมายากครับผม ไปแล้ว โอ้ รถขนกล้วยขนหลายแต่ว่า ไปครับพี่น้อง ลุยต่อครับ บ้านสามขา บ้านโคกคาครับ ด้านหน้าจะเป็นบ้านสามขา บ้านโคกคา พี่น้อง โอ้ ผมว่ากับบรรยากาศดีเด้ครับผม ทางหมู่บ้านมาทางหมู่บ้านเส้นนี้ครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้อง จะเข้าเขตผู้ไทยนิดนิดนึงครับผม ผู้ไทยนี่จะเว้าเหนือนิดนึงนะครับ บ่คือไทยอุดรนี่ครับ ไทยอุดรกับไทยเหนือนี่ เว้าบ่ค่อยคือกันปานใดครับผม สำเนียงครับ สำเนียงจะต่างกันนิดนึงครับผม บีบขอทางเข้าหมู่บ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวมีร้านค้าข้างหน้า ผมจะลองลงถามทางก่อนครับผม ว่าทางมันนั่นมีทางลัดไปอีกบ่ครับ ลองถามทางแป๊บหนึ่งครับผม ถามทางร้านค้าครับ ว่ามันมีทางลัดไปอีกบ่ครับผม ทางลัดที่ใกล้ไปบ้านท่าลี่ครับ โอ้ เป็นตาอยู่อยู่เด้ครับผม หมู่บ้านทางนี้ครับผม เป็นตาอยู่อยู่ครับ บรรยากาศดีครับผม เบิ่งจากสิ่งแวดล้อมแล้วบรรยากาศดีครับ เป็นตามาอยู่อยู่ครับผม เดี๋ยวบ่าววังถามทางแป๊บหนึ่งครับ ถามนี่ละ ร้านทางในละครับผม ถามทางแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ถามทางแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ เอาสีเขียวไปหลายหมื่น เอาซ้ำนี่มัดหนึ่ง อันนี้ขึ้นมาละ โอ้ พี่น้อง ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง ลงไปถามมันทางแล้วครับ เพิ่นว่าไปบ่ได้ครับ ต้องหลีกเลี่ยงเข้าไปอีกทางหนึ่งครับผม ต้องเข้าอำเภอศรีธาตุครับ ต้องกลับคืนครับผม เสียเวลาอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ